หลวงพ่อเล่าเรื่องผี ตอน หลวงพ่อปานปราบคุณไสย จากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เมื่ออาตมาเป็นนาคใกล้จะบวชมีเด็กสาวคนหนึ่งถูกทำเขาทำกันด้วยวิชาการที่เรียนกันว่าคุณคนในวันแรกที่เธอมาเธอถูกหามเข้ามาแล้วอาตมาก็เป็นหมอรดน้ำมนต์หลวงพ่อปานไม่เห็นว่าอะไร นั่งคุยโอ้น้ำในตุ่มมีก็สั่งรดลงไปรดลงไปเด็กสาวคนนี้แกก็ดิ้นยิ่งรดแกก็ยิ่งดิ้นดิ้นหนักเข้าหนักเข้าแกก็ฉีกเสื้อขาดหมด อีตรงนี้ไม่ค่อยดีเหมือนกันนาเขาอายุ15หยกหยก16ย่อนย่อนเป็นคนขาวคนข้างสวย หมอก็ชักใจเต้นเหมือนกันแต่เวลานั้นจะบวชตัดสินใจได้ว่าเราจะปฏิบัติในด้านเนกขมะบารมี คือหากไม่คิดอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะคนมุงดูประมาณสัก200คน จะไปปลุกไปปล้ำแกนะมันไม่ถูกต้องโดนประชาทัณฑ์แน่ เมื่อแกฉีกเสื้อหมดแกก็ดิ้นไปดิ้นมา แล้วล้มฟุบคว่ำลงไปคนก็มุงดูกันตอนฉีกเสื้อก็เห็นแล้วว่ามีแต่เนื้อกับหนังแกไม่มีอะไรผูกมาด้วย หลวงพ่อปานสั่งใหญ่รถใหญ่แต่เมื่อแกลุกขึ้นมาปรากฏว่ามีมีดโต้ยาวมีตราสังผูกสามเปลาะ มีดนั้นหล่นออกมาจากกลางอกแกลงไปจะหาว่าแกซุกไว้ในเสื้อไม่ได้มีดโต้นี้ใหญ่มาก มีด้ามเหล็กไม่มีที่ซ่อนแน่หลวงพ่อปานก็ให้คนนำมาแล้วก็บอกว่านี่เขาทำมานะ ถ้าเด็กคนนี้อยู่ถึง7 วันตายแน่ มีดมันจะขยายตัวเต็มที่แล้วครั้งที่สองก็โดนอีกคราวนี้โดนเลื่อยตัดเหล็กครั้งที่สามโดนพวงตะปูเล่าย่อๆอาการเหมือนกันเมื่อถึงวาระที่สามแล้วต่อไปหลวงพ่อปานก็บอกทุกคน บอกว่าจงระวังระวังให้ดีนะพระทุกองค์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหน้าต่างด้านทิศตะวันตกห้ามเปิด ได้ยินเสียงอะไรโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วก็อย่าทักเป็นอันขาดมันจะทำคุณไสยมาใส่ตัว ก็เป็นอันว่าทุกรูปรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามปรากฏว่าเป็นความจริงเพราะเวลาค่ำคืนเสียงหน้าต่างบ้างหน้าจั่วบ้างคล้ายๆของหนักขว้างมาถูก แต่เวลาตอนเช้าไปดูจะเป็นเศษดินเศษหินเศษอิฐก็ไม่มีทั้งนั้น ถ้าเป็นคนขว้างมาสิ่งนั้นจะต้องตกอยู่ไกลๆต่อมาคืนสุดท้ายเป็นวันเสาร์หลวงพ่อปานสั่งตีระฆัง ตอนเย็นเป่าหมู่เทวฤทธิ์ทั้งหมดบอกว่าวันนี้เขาเอาเราแน่ ทุกรูปมารวมอยู่หน้ากุฏิฉันจะไปไหนเป็นอันขาด ปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวขี้เยี่ยวมันบนนี้ห้ามไปนอกบริเวณกุฏิฉันตัวฉันไม่เป็นไร ฉันห่วงใยพวกเธอว่าจะมีอันตรายก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อปานว่าเขาจะทำอะไรขอรับ หลวงพ่อปานก็บอกว่าวันนี้เขาฆ่าเราแน่เขามุ่งเอาแน่ ไม่ใครคนใดคนหนึ่งเคราะห์ร้ายวันนี้โดนแต่ไม่เป็นไรถ้านั่งอยู่หน้ากุฏิฉันไม่เป็นไร ก็เลยรวมกันอยู่ที่นั่นเวลาประมาณ2 นาฬิกาหลวงพ่อปานปลุกบอกนี่เขาเริ่มจะลงมือแล้ว เขาตั้งพิธีแล้วนะพวกเธอตั้งบารมีของพระพุทธเจ้าไว้พุทโธนะอย่าลืมพุทโธเท่านั้นนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่ต้องว่าอะไรมาก นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าไว้จะปลอดภัยพวกเราก็ตั้งท่าเลยนั่งกรรมฐานกันหมดแทนที่จะนอนภาวนาเฉยๆนั่งกรรมฐานใจสบายพอจิตสงัดปรากฏมีเสียงปืดแหวกอากาศคล้ายๆลูกกระสุนปืนใหญ่แหวกอากาศแต่มันดังมากกว่านั้น พอวืดเข้ามาเสียงโพะทางด้านหน้าโบสถ์แล้วก็ได้ยินเสียงต้นไม้ค่อยๆล้ม เมื่อเสียงนั้นหมดไปแล้วหลวงพ่อปานก็เรียกบอกปลอดภัยแล้วลูกเขาหมดฝีมือเท่านี้ แล้วท่านก็บอกว่าไปดูหน้าโบสถ์สิ ฉันว่าต้นหางนกยูงล้มนะต้นหางนกยูงต้นนี้โอบไม่รอบเกือบจะ2 โอบเห็นจะได้ใหญ่มากๆมันล้มแบบสุภาพจริงๆคือล้มไปทางด้านทิศตะวันออกพาดโคกโบสถ์ แล้วกราบเรียนถามหลวงพ่อปานว่าเขาทำด้วยอะไรหลวงพ่อปานบอกครกตำข้าว นี่ถ้าใครโดนเข้าตายทันทีฉันจึงได้เกรงว่าพวกเธอน่ะจะมีเคราะห์หรือปากไม่ดีไปทักเข้ามันจะเข้าตัวอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคุณคน ทีนี้เวลาเช้าก็ไปค้นกันดูปรากฏเจ้าครกลูกนั้นไปอยู่ในสระ แต่ว่าสระมันแห้งแล้วหลวงพ่อปานท่านขุดเอาดินมาทำโคกโบสถ์สระนั้นแห้งแล้วไปค้นได้ในวัดไม่เคยมีครกตำข้าว เมื่อเวลานั้นผ่านไปความปลอดภัยมาถึงแล้วแต่ก็ยังไม่ปลอดหมดอยู่มาอีกไม่กี่วันปรากฏว่าลาวคนหนึ่งเดินทางมาถึงที่วัดตอนเย็น แล้วเดินไปในป่าช้าไปพบพระเข้าก็ถามพระว่ากระท่อมที่เขาเอาไว้ผีว่างๆมีไหมอยากจะอาศัยนอน บรรดาพระก็บอกว่ากุฏิว่างมีเยอะศาลาก็ว่างพักที่กุฏิพักที่ศาลาดีกว่า เจ้าลาวคนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเขาต้องการจะนอนในป่าช้าเพราะว่าเขาต้องนอนในที่สงัด วิชาการที่เขาเรียนมานั้นเขาต้องนอนในที่สงัดพระก็ตามใจก็จัดหากระท่อมที่เขาเอาไว้ศพแล้วเขาเอาศพไปเผาแล้วซึ่งมีว่างอยู่ให้พัก เมื่อพักแล้วพระก็เอาเสื่อเอาหมอนเอามุ้งและตักน้ำไปให้ เขาก็คุยถึงหลักวิชาการว่าเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้พระก็ชอบใจอยากจะเรียนกับเขาเขาก็บอกจะให้เรียนแต่วันนี้ยังเรียนไม่ได้เอาไว้วันหน้าไว้วันพฤหัสจะให้เรียน เมื่อถึงเวลาค่ำพระก็กลับทุกคนอยู่ในสภาพสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเวลา2 ทุ่มไปหาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็ไม่ได้ว่าอะไรหลวงพ่อปานอธิบายธรรมะธัมโมวิธีปฏิบัติตำหนิความชั่วของพวกเราส่งเสริมความดีของพวกเราเป็นอันว่าทุกวันต้องโดนหลวงพ่อปานด่าเสียบ้างแล้วก็ชมบ้างสองอย่างได้สองอย่างทุกวัน แต่วิธีด่าของท่านท่านไม่ได้ด่าหยาบท่านด่าคนอื่นด่าพระวัดอื่น ด่าคนอื่นแต่ว่ามันมาชนพวกเราแต่ความจริงท่านไม่ได้ไปเห็นใครเขาที่ไหนเห็นพวกเราทำไม่ดีก็พูดว่าแหมถ้าพระของฉันเป็นอย่างนั้นฉันจะเสียใจมากแต่นี่พระฉันดีนะอย่างนี้เป็นต้น อย่างพระไปร้องเพลงที่ศาลาปรกศาลาปรกคือศาลาไว้ผีสวดผีศาลาสวดศพอยู่ที่ป่าช้า เห็นพระร้องเพลงสองรูปท่านไปส้วมท่านเห็นเข้าท่านจำหน้าได้ท่านไม่พูดแล้วถึงเวลาวันประชุมวันโกนถือเป็นการประชุมใหญ่ทุกวันใครขาดไม่ได้ถ้าป่วยไข้ไม่สบายจะต้องลา ท่านก็คุยบอกว่าท่านไปวัดโน้นไปตรวจงานก่อสร้างผ่านหน้าวัดวัดหนึ่งได้ยินเสียงคนร้องเพลงสองเสียง แล้วท่านก็ถามคนแจวเรือว่าใครร้องเพลงคนแจวเรือก็บอกว่าพระถามว่าร้องที่ไหนคนแจวเรือก็บอกว่าที่ศาลาปรก ถามว่าวัดอะไรเขาก็บอกแต่ลืมท่านว่าอย่างนั้นลืมชื่อวัดแล้วท่านก็บอกว่าพระร้องเพลงนี่นะ ฉันว่ามีความเลวยิ่งกว่าหมามากหมาไม่มีการหลอกลวงคนอื่นท่านว่าอย่างนั้น หมานะไม่ไปหลอกลวงใครมันแสดงตัวเป็นหมาอยู่เสมอแต่พระไปร้องเพลงนี่เลวกว่าหมา คือจิตใจเป็นฆราวาสแต่ทำตัวเป็นพระหลอกลวงชาวบ้านกินข้าวของชาวบ้านแล้วลงนรกหมาดีกว่าตั้งเยอะ กินข้าวของใครก็ไม่ลงนรกชาวบ้านเลี้ยงหมามีอานิสงส์ดีกว่าเลี้ยงพระร้องเพลง สบายใจไปเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าพระร้องเพลงไม่มีท่านด่าพระวัดอื่นหรอกนะท่านไม่ได้ด่าพระที่วัดแต่ว่าชมพระที่วัดของท่านว่าดีจริงๆไม่มีอย่างนั้น ถ้ามีอย่างนั้นท่านจะเสียใจมากนี่เป็นวิธีด่าพระของท่านพวกเราได้รับทั้งคำชมคำด่าทุกวันเป็นปกติสบายถ้าไม่ถูกด่าเสียบ้างไม่โดนชมเสียบ้าง ไอ้ชมนี่ไม่สบายใจเท่าไรถ้าด่าเมื่อไรสบายเมื่อนั้นมันชื่นใจ เพราะว่าจะมีโอกาสตัดความเลวลงไปแต่วิธีด่าของท่านก็ด่าแบบนั้นแหละด่าชาวบ้านชาวเมืองที่ไหนไม่ทราบไอ้คนผิดนะไม่ถูกด่าแต่ว่ามันไปชนเขาเอง ในเมื่อประชุมมาแล้วตอนหัวค่ำท่านพูดธรรมะธรรมโมให้ฟังชมบ้างด่าบ้างตามปกติแล้ว พวกเราก็เข้ามานอนท่านก็ไม่บอกยังไงถึงเวลา 2:00 มาแล้วตาเชิดมาปลุกอาตมาบอกไปปลุกพระทุกรูปอันตรายเกิดขึ้นกับหลวงพ่อแล้ว เมื่อมีคำสั่งแบบนั้นก็เข้าไปดูเห็นตะขาบตัวเบ้อเร่อมันนอนอยู่ ท่านก็รายงานว่าลาวมันทำฉันไปปลุกพระเร็วประชุมกันด่วน 2:00แล้วนี่มานั่งปลุกกันอยู่ยังไงพ่อเจ้าประคุณนอนหลับก็ไม่ค่อยตื่นแต่วิธีตื่นง่ายมีอย่างหนึ่งคือตีระฆังผิดเวลาพวกนี้ไม่ได้พร้อมเสมอถ้าเป็นทหารเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมอันดับหนึ่งตลอดเวลา ก็เลยย่องเป็นนวดระฆังเข้าให้ระฆังใหญ่ทันใดนั้นเสียงประตูก็เปิดโครมครามโครมครามวิ่งตึงตังตึงตัง ต่างคนต่างถือเหล็กถือขวานถือค้อนมาตามๆกันคิดว่าอันตรายเกิดแก่วัด เข้ามาที่ระฆังพระก็ถามว่าตีระฆังทำไม อาตมาก็บอกว่าหลวงพ่อให้ตีโว้ยข้าไม่รู้หรอกโน่น เรื่องของเรื่องจะรู้เรื่องก็ไปที่หลวงพ่อ ไปกันเดี๋ยวนี้เร็วด่วนหลวงพ่อต้องการพบด่วน พระทุกรูปก็ไปขัดเขมรไม่ได้เรียบร้อยหรอกเตรียมตีกันแล้วเตรียมรบเพราะเขารักหลวงพ่อมากเคารพหลวงพ่อมากเกรงว่าอันตรายจะเกิดแก่หลวงพ่อ อาวุธที่พระเขาถือมานั้นไม่ใช่อะไรมันเครื่องมือทำงานพวกค้อนบ้างสิ่วบ้างพวกขวานอะไรพวกนี้แหละ เครื่องมือทำงานทั้งนั้นแหละไม่ใช่เครื่องมือสำหรับรบแต่มันก็ใช้ได้เมื่อยามจำเป็น พอเข้าไปถึงหลวงพ่อแล้วเขาขัดเขมรไม่มีอังสะท่านก็ไม่ว่ายังไง หลวงพ่อปานก็ว่าเอาพวกเรามาดูอะไรนี่แน่ ท่านมีตะเกียงลานอยู่3 ลูกท่านไขจ้าจุดสว่างบอกว่าเห็นอะไรไหม ก็มองดูตะขาบตัวใหญ่พระทุกรูปก็ถามว่าตะขาบตัวใหญ่มันมายังไง ท่านก็ถามว่าเมื่อตอนเย็นนี้มีลาวมาพักที่ป่าช้าบ้างหรือเปล่าทุกรูปก็บอกว่ามี เพราะต่างคนต่างก็รู้ หลวงพ่อปานบอกว่าเจ้าลาวคนนั้นมันทำฉันมันปล่อยตะขาบให้กัดฉันแล้วเข้าไปในตัวถ้ากัดเข้าแล้วพวกเธอแก้ไม่ทันหรอกฉันตายแน่ ก็เลยเรียนถามท่านว่าทำไมตะขาบมันไม่กัดหลวงพ่อเล่าขอรับ หลวงพ่อปานตอบว่าจะกัดยังไงเล่าฉันรู้ตั้งแต่หัวค่ำแล้วฉันก็เลยไม่หลับตั้งท่าคอยสู้กับมันคอยระวังมันอยู่มันเข้าถึงตัวฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันขีดวงไว้ถ้ามันจะมามันก็มาได้แค่เส้นนี้ ก็เห็นเส้นที่ท่านขีดด้วยชอล์กพอดีท่านก็ชี้ดูว่ามันจะมาได้แค่นี้มันจะเข้าไปอีกไม่ได้ ตะขาบตัวนี้ถ้ากัดใครเข้าก็ต้องตายบวมทั้งตัวดีไม่ดีก็เข้าไปอยู่ข้างในเขาต้องการให้กัดเป็นพิษด้วยแล้วก็เข้าไปในตัวเราด้วยเราก็จะตายทันที พระทุกรูปถืออาวุธอยู่แล้วเครื่องมือทำงานตั้งท่าฮึดฮัดจะไปจัดการกับเจ้าลาว หลวงพ่อปานท่านก็เลยโบกมือบอกว่าไม่ควรเราเป็นพระทำอย่างนั้นไม่ได้ช่างเขา มันเป็นกรรมของเขานะลูกนะมาปรึกษากันอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราทำเขาเราก็บาป แต่ไอ้ของเขาเราส่งคืนเขานี่เราไม่บาปนะลูกนะมันของของเขาเราจะคืนเขาดีไหม ทุกรูปก็พร้อมใจกันตอบว่าควรคืน แล้วก็หลายรูปบอกว่า คืนแล้วให้มันตายไปเลยหลวงพ่อปานท่านก็ยิ้มบอกว่าตายไม่ได้หรอกลูก เราตั้งใจให้เขาตายไม่ได้เราบาปศีลขาด ถ้าเราคืนเขาไปแล้วเขาจะตายหรือไม่ตายมันเป็นเรื่องของเขานะเจตนาเราตั้งใจเฉพาะคืน ทุกรูปก็ตอบว่าควรทำอย่างนั้นท่านก็เอาหวายวนกลับมันขดอยู่นี่ก็วนทวนมาวนทวนมาแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าตะขาบเหยียดตัวตรงเมื่อเหยียดตัวตรงท่านก็เอาหวายเคาะกระดานสามทีเสียงกักกักกัก พอเสียงกักที่สามเจ้าตะขาบก็วิ่งปรืดหายไปทั้งที่มีฝาหน้าต่างก็ปิดหาทางลอดไปไม่ได้ ตัวมันใหญ่ขนาดแขนไม่ทราบว่ามันไปยังไง ในเมื่อมันไปแล้วท่านก็สั่งรีบเข้าไปในป่าช้าด่วนไปหามเจ้าลาวมาเดี๋ยวมันจะตายเสียก่อนนั่นเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างพวกเราละก็ปล่อยให้มันเป็นผีไปแล้วนี่หลวงพ่อปานท่านเมตตาพวกพระก็วิ่งไปตะเกียงถือไปตะเกียงรั้ว ที่ไหนได้แผลบเดียวเท่านั้นปรากฏว่าเจ้าลาวนอนครวญครางตัวใหญ่เบ้อเร่อไม่ใช่ตัวอะไรนะ ตัวมันบวมหามเอามา ก็ช่วยกันหามเอามาหลวงพ่อปานก็สอบสวนว่าเอ็งทำตะขาบมาใช่ไหมมันก็รับว่าใช่ ท่านก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ทำเธอนี่ฉันส่งกลับไปให้เธอ เธอไม่เก่งจริงนี่ ท่านก็ถามว่าจะให้รักษาไหมเขาก็บอกว่าขอให้ท่านช่วยรักษา หลวงพ่อปานก็บอกว่าจะรักษาก็ได้แต่ต้องสัญญากันก่อนว่า 1ต้องเลิกใช้วิชานี้ 2ต้องยอมบวช 3ต้องเจริญพระกรรมฐานทำได้ไหม ทีแรกมันเสียใจบอกบวชได้ทำกรรมฐานได้แต่วิชานี้ขอให้ทำต่อไปได้ หลวงพ่อปานท่านบอกว่าถ้าต้องการทำวิชานี้ต่อไปก็เชิญตายเชิญปวดไปฉันไม่แก้ให้ ในที่สุดมันปวดหนักเข้าก็ยอมแพ้บอกว่ายอมเลิกวิชาไสยศาสตร์ หลวงพ่อปานก็ให้พระสวดมนต์บทหนึ่งสวดอะไรก็จำไม่ได้พอสวดจบท่านก็บอกว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวิชาของเธอที่เรียนมาในด้านไสยศาสตร์ฉันถอนหมดแล้วเธอใช้อะไรไม่ได้อีก จงตั้งหน้าตั้งตาทำแต่ความดีทำบุญกุศลบวชแล้วเจริญกรรมฐาน แม้มันร้องไห้เสียเกือบแย่แล้วท่านก็ให้การรักษาทำน้ำมนต์ให้มันดื่ม พอดื่มเสร็จประเดี๋ยวเดียวสัก5 นาทีก็ปวดอุจจาระการปวดก็คลายตัวพอไปถ่ายอุจจาระแทนที่อุจจาระธรรมดาจอกมากลายเป็นโซ่ขนาดย่อมหล่นออกมาเสียงถ่ายดังสนั่น สิ่งที่ออกไปไม่มีอุจจาระเลยกลายเป็นโซ่ทั้งเส้น หลวงพ่อปานก็ให้พระคีบมาดู ท่านถามว่านี่โซ่ที่เธอเตรียมมาทำฉันใช่ไหมมันก็รับว่าใช่ เป็นอันว่าวันรุ่งขึ้นก็บวชพอบวชแล้วพระลาวรูปนี้ภายในพรรษาเดียวก็สำเร็จอภิญญา6ด้านฌานโลกี หลังจากนั้นท่านก็ออกธุดงค์เข้าป่าไปแล้วก็หายลับไปเลย